สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้มาพบกับแนวทางนะครับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับมัดรวมสี่นอยนะครับงวดประจำวันที่ที่หนึ่งนะครับเนาะหนึ่งนะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่ๆก็เป็นเดือนใหม่แล้วนะครับก็ขอให้อะไรๆเนาะที่แนวทางให้ไปขอให้เฮงๆปังๆนะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ของเราก็ถือว่าสุดปังนะครับพี่ๆในรอบเฉพาะกิจนะครับผลที่ออกสองเจ็ดเก้ากับแปดหกนะครับของเราเนี่ยมาทั้งสองตัวเด่นเลยเนาะใครรูดที่เจ็ดนะครับเข้าไปที่ เจ็ดเก้านะครับแต่ตัวเจาะเราไม่มีเนาะส่วนใครเอาหกไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หกแปดแปดหกนะครับ ส่วนรอบพิเศษศูนย์สี่ศูนย์สามสี่รอบนี้ไม่มีนะครับส่วนรอบปกตินะครับ ผลที่ออกหกหกกับสองเจ็ดนะครับในรอบนี้ใครรูดที่เจ็ดนะครับเข้าไปที่เจ็ดสองสองเจ็ดนะครับ หรือว่าท่านใดที่เอาหกไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หกหกนะครับผม อืมนะครับ ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะครับห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับในรอบนี้เนาะใครวิ่งรูดที่เจ็ดนะครับพี่ๆเด้งบนเด้งล่างนะครับเด้งบนเด้งล่างเข้าไปที่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับตรงๆเลยนะครับเสียดายที่ไม่ได้เน้นนะครับพี่ๆก็ให้ไปสี่คู่เนาะเจ็ดนะครับมาสามคู่นะครับถือว่าปังมากๆนะครับพี่ๆปังมากๆเลยนะครับก็หลุดไปหนึ่งรอบเนาะรอบพิเศษนะครับผมก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเมื่อวานนี้ท่านใดมีโชคก็คอมเมนต์นะครับเข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดได้นะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับขอฝากบ้านไว้ ด้วยนะครับผมสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม วันนี้เลขตารางนะครับก็จะมีในที่ เลขตารางของเราก็จะมีในที่เลขหนึ่งนะครับพี่ๆ เลขสี่ เลขหก เลขสามนะครับ เลขเจ็ด เลขเจ็ดนะครับพี่ๆแล้วก็ เลขห้านะครับพี่ๆ ส่วนนะครับสายวิ่งสายรูดในรอบสุดท้ายผมให้วิ่งนะครับ ให้วิ่งไปที่เลขหนึ่ง สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสี่นะครับในโค้งสุดท้ายเนาะ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะครับ สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดนะครับผม สามตัวนะครับให้ไปที่สี่หนึ่งสามนะครับ หนึ่ง สี่เจ็ดนะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับให้หนึ่งกับสี่เนาะ ท่านใดที่ชอบจับวินเลขตารางนะครับหนึ่งกับสี่ นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะแนวทางเลขเด่นตารางนะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ วันนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆเนาะแบบเหมือนเมื่อวานนี้ก็แล้วกันนะครับพี่ๆก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ